เรียนอาจารย์ที่เคารพและขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนองานในหัวข้อเรื่องฟันตายค่ะ จัดทำโดยตัวดิฉันเอง นางสาวอนิศรา ศรีเมือง หลักสูตร สาธารณสุขศาสตรบัณฑิต ทันตสาธารณสุขชั้นปีที่ 1 ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักหัวข้อเกี่ยวกับฟันตายกันเลยนะคะ หัวข้อที่ 1 ความหมายของฟันตาย หัวข้อที่ 2 สาเหตุในบ้านที่ทำให้เกิดฟันตาย หัวข้อที่ 3 ลักษณะของฟันตาย หัวข้อที่ 4 การรักษาฟันตาย หัวข้อที่ 5 pulpotomy หัวข้อที่ 6 pulpectomy ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารู้จักความหมายของฟันตายกันเลยค่ะ ความหมายของฟันตาย ฟันเป็นอวัยวะที่มีเส้นเลือดและเส้นประสาทมาหล่อเลี้ยง เส้นประสาทจะทำหน้าที่รับรู้ความรู้สึกเสียวฟัน เจ็บฟัน เส้นเลือดจะนำเอาอาหารมาเลี้ยงฟัน หากเกิดอันตรายกระทบกระแทกกับฟัน หรือมีฟันผุถึงโพรงประสาทฟัน ฟันอาจเกิดความชอกช้ำจนเซลล์ต่างๆสูญเสียการทำหน้าที่ไปในภาษาที่เรียกว่าฟันตายนั่นเองค่ะ เรามารู้จักสาเหตุที่ทำให้เกิดฟันตายกันนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดฟันตายก็มีอยู่ 4 สาเหตุ ดังนี้ค่ะ สาเหตุที่ 1 เลย ฟันผุจนถึงโพรงประสาทฟัน ไม่ได้รับการรักษา แบคทีเรียสามารถเข้าไปทำอันตรายต่อเส้นเลือด และเส้นประสาทฟันจนเน่าทำให้ฟันตายได้ค่ะ สาเหตุที่ 2 ฟันถูกกระทบกระแทกอย่างแรงจากรถชนมอเตอร์ไซค์หกล้ม ถูกทำร้ายร่างกาย เล่นกีฬา ชนกัน แรงที่กระแทกที่ฟันอย่างทันทีและอย่างแรงประสาทฟันอาจช้ำจนเกิดฟันตายได้ค่ะ สาเหตุที่ 3 การใช้ฟันผิดประเภท ปกติการขบเคี้ยวอาหารธรรมดาทั่วไป ก็ไม่มีปัญหา แต่บางท่านใช้ฟันในการกัดของแข็งมากๆ เช่น ใช้ฟันเปิดฝาขวดเบียร์ กัดเปลือกผลไม้แข็งๆ ใช้ฟันกัดเปลือกปู โอกาสทำให้ฟันแตกร้าว ทำให้ฟันตายก็มีได้เช่นกันค่ะ ต่อไปสาเหตุสุดท้าย สาเหตุที่ 4 ฟันที่มีการสบฟันผิดปกติ เช่น ฟันล้ม ฟันเก เวลาสบฟันมีจุดสบสูง ทำให้ฟันกระแทกบริเวณจุดเดิมเป็นประจำ ฟันซี่นั้นได้รับการกระทบกระแทกอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้เกิดฟันตายได้เช่นกันค่ะ รู้จักสาเหตุและความหมายกันไปแล้ว มาดูลักษณะของฟันตายกันนะคะ ว่าจะมีความน่ากลัวน่าเกลียดขนาดไหน ฟันเปลี่ยนสีจากภาพรังสีมีการละลายตัวของกระดูกรองรับรากฟันดังรูปนี้เลยค่ะ ส่วนรูปนี้จะเป็นเหงือกบวมบริเวณปลายรากฟัน ฟันข้างเคียงก็จะโยก รูปต่อไปค่ะ เป็นกรณีที่ฟันตายแล้วยังไม่ได้รับการรักษา น่ากลัวไหมล่ะคะ เมื่อดูลักษณะไปแล้วก็มาดูการรักษากันเลยค่ะ การรักษาฟันตายในเด็กเมื่อโพรงประสาทฟันถูกทำลาย หากปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้รับการรักษา ก็อาจจะเกิดการแพร่เชื้อเข้าสู่ปลายรากฟัน ซึ่งจำเป็นต้องรักษารากฟัน หรือไม่ให้ฟันซี่นั้นเป็นแหล่งแพร่เชื้อ เพื่อเก็บซี่นั้นให้เคี้ยวต่อไป และป้องกันไม่ให้เกิดผลข้างเคียงต่อกระดูกรองรับรากฟัน และฟันซี่ข้างเคียงค่ะ เรามาดูในหัวข้อที่ว่า Pulpotomy กันนะคะ Pulpotomy เป็นการกำจัดเนื้อฟันในส่วนของตัวฟันที่มีการอักเสบติดเชื้อ จากนั้นทันตแพทย์ก็จะใส่ยาเพื่อปิดโพรงประสาทฟันในส่วนของรากฟัน ก่อนที่จะทำการบูรณะอย่างถาวรต่อไปค่ะ ดังขั้นตอนที่ 1 2 และ 3 ดังรูปที่โชว์ขึ้นนี้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูในหัวข้อสุดท้ายกันนะคะ หัวข้อที่มีชื่อว่า Pulpectomy ค่ะ Pulpectomy เป็นการรักษาประสาทฟันที่มีการติดเชื้อหรือมีการอักเสบในโพรงประสาทฟัน ทั้งในส่วนตัวฟันและรากฟัน โดยการกำจัดประสาทฟัน และใส่ตัวยาลงไปแทนที่โพรงประสาทฟันในคลองของรากฟันและตัวฟัน รูปนี้จะเป็นการใส่ยาในคลองรากฟันนะคะ ส่วนรูปนี้จะเป็นการใส่ยาในตัวของฟันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ตั้งใจฟังกันในวันนี้ หวังว่าคงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยและนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้